สวัสดีครับ อยู่กับผม TJ Cactus and Plant นะครับผมวันนี้เราก็มาพูดคุยกันกับเรื่องบอนนะครับผมก็เป็นเจ้า Colocasia White Lava นะครับผมก็มีปัญหานะครับผม ก็ใบ เป็นจุดนะครับผม ก็ ใบเป็นจุดเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมตรงนี้นะครับผม ก็พอใบเป็นจุดนะครับผมก็ มีไม้ใบอยู่บ้างแล้วก็มี ไอ ตัว รักษาใบจุดของไม้ใบนะครับผมก็ได้ลองเอามาใช้กับ ไว้ลาวาดูนะครับผมก็ผลปรากฏว่าใบไหม้นะครับผมก็ตาม รูปนี้เลยนะครับผมผมจะขึ้นภาพไว้ตรงนี้นะครับผม ก็ ตัวรักษาใบจุดนะครับผมก็ หรืออะไรต่างๆนะครับผมก็ไม่เหมาะสำหรับบอนนะครับผมก็มีพี่ท่านหนึ่งแนะนำมาว่าถ้าเป็นพวกใบเป็นจุดหรือไรแดงอะไรเงี้ยครับผมให้ ทดลองใช้ให้ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับผม นี่เองนะครับผมก็คือ แป้งกำจัดเห็บหมัดของสุนัขนะครับผมก็ เป็นตัวไหนก็ได้นะครับผมตัวนี้จะเป็นสูตรที่ อ่อนโยนกับต้นบอนมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองไปพร้อมกันนะครับผมกับเจ้าไวลาวานะครับผม ตอนนี้ใบก็เสียหายอยู่นะครับผมก็จะเป็น ใบนี้เลย นี่ ใบนี้ ก็เสียหายตัวนี้เสียหายจากตัวยานะครับผมยาที่รักษานะครับผม แล้วก็ใบนี้เป็นใบใหม่นะครับผมก็หลังจากที่ฉีดไปก็ พบว่าดีขึ้นนะครับผมแต่ว่า ตัวนี้จะเปิดมาใหม่นะครับผมส่วนใบเก่าๆก็เสียหายหมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง โรยแป้งกำจัดเห็บหมัดดูนะครับว่า ใบต่อๆไปของเขานะครับผมจะมี อาการเป็นจุดอยู่หรือเปล่านะครับผม ก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมเจ้าไวลาวาที่ใบเป็นจุดนะครับผมแล้วผมก็ได้ใช้พวก สารเคมีนะครับผมก็เป็นพวกรักษาใบจุดใบ ช้ำอะไรพวกนี้ครับผมก็ทำให้ตัวเจ้าบอน Colocasia นะครับผม ก็เสียหายนะครับผมใบเสียหายใบไหม้นะครับผม ก็ตามสภาพนี้เลยครับผม ตัวนี้ก็เป็นใบเปิดใหม่นะครับผมก็ ตั้งแต่ฉีดไปก็ใบเก่าก็เสียไปส่วนใบใหม่ก็ ดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแป้งกำจัดเห็บหมัดของสุนัขนะครับผมก็ใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะเรามาลองไปพร้อมๆกันนะครับผมก็จะ โรยไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะโรยไป แบบนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดประมาณสัก2ใบเดี๋ยวผมมา อัปเดตนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไวลาวานะครับหน้ายังไม่ออกแต่ว่า ก็มีหน่อแล้วนะครับผมไวลาวาจะออกเป็นหน่อนะครับผมก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับผมมี2หน่อนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมารอดูหลอดใหม่นะครับผมสักประมาณ2หลอดนะครับผมว่าใบจะเป็นจุดอยู่หรือเปล่าครับผม ก็ตอนที่เป็นก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับตอนที่เป็นนะครับ ก็ใบไม่สวยเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไอตัว ลองใส่ตัว Black Magic Guy ดูด้วยนะครับผม Black Magic Guy ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าจะลองใส่ดูว่า มันจะมีผลอะไรไหมนะครับผมแต่ว่า ตัวนี้เป็นตัวอ่อนที่สุดแล้วนะครับผมถ้าใช้แป้ง กำจัดเห็บหมัดนะครับผม นี่ก็มีใบเป็นรอยนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะ ใช้ลองไปด้วยเลยนะครับผม จะได้รู้กันนะครับ ไว้เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่ไป2ตัวนะครับผม ส่วนตัวเลมอนลามนะครับก็ ยังไม่ใส่นะครับผมเพราะว่าตัวเลมอนลามรากยังเดินไม่ดีนะครับ ก็จะใส่แค่นี้ดูก่อนนะครับ นี่สวยไหมครับ Black Magic Guy นะครับผมอารมณ์เหมือน มิดไนท์นะครับผมแต่ว่าสู้ไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่า มันก็มีความสวยในตัวนะครับ Black Magic Guy นี่ ก็ ทดลองเสร็จเรียบร้อยนะครับผมการกำจัดไรแดงหรือการกำจัดไรที่อยู่กับเจ้าบอนนะครับผมก็เพื่อหลีกเลี่ยงสารเคมีนะครับผมก็ ทดลองด้วย แป้งกำจัดเห็บหมัดนะครับผมเดี๋ยวผลเป็นยังไงนะครับผมสัก เปิดสัก2ใบนะครับผมเดี๋ยวเรามา อัปเดตกันอีกทีนะครับผมว่าต้นไม้จะ มีใบที่สวยงามขึ้นมาหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ก็วันที่ 7นะครับผมวันที่7เดือนพฤศจิกายนปี64นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง TJ Cactus and Plant ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ